ผมขอดูทั้งสองมือนะครับ
อ๋อเจ้า
อันนี้เรามาเป็นครั้งที่สองนะครับห่างกันกี่วันนะครับ
ค่ะ 5 วันค่ะ
ห่าง5 วันนะครับขอแบมือนะครับ
5 วัน
ครับ นิ้วด้านซ้ายยังมีอาการติดอยู่นะครับ
ติด
นิ้วโดยเฉพาะนิ้วกลางเห็นยังมีล็อกอยู่นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ข้างขวาครับ
ข้างขวา ข้างขวา
แล้วมือด้านซ้ายล่ะครับ
ซ้ายนี่คือดีขึ้นเยอะเนี่ย
ด้านซ้ายดีขึ้นเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยแนวเนี้ย
เพราะว่าผมดูเทปจากครั้งก่อนกับครั้งนี้รู้สึกแตกต่างกันมากเลย
ดีเยอะ ค่ะเห็นไหมตรงเนี้ยได้สบาย
ครับ ครับ
รู้สึกดีกว่า
รู้สึกดีขึ้นนะครับ
ถ้าได้มาติดต่อกัน
ครับถ้ามาแล้วหลายๆ
มันน่าจะดีขึ้น
3-4 ครั้งก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
เจ้า
ครับผมแนะนำนะครับหลังจากนี้ไปก็
ค่ะ
เปิดอะไรนะหม้อน้ำมาต้มแล้วก็เอาเกลือใส่นะครับ
ค่ะ
เอา อะไรนะตะไคร้ใส่นะครับ เอาไพลใส่ครับ ถ้าจะให้หอมก็ ใส่มะกรูดสักนิดหนึ่งนะครับ
กูดเนาะค่ะ
ครับ แล้วก็ เอามือจุ่มลงไปที่น้ำอุ่นนะครับไม่ใช่น้ำบนไฟนะครับ
ค่ะ
เอาน้ำอุ่นแล้วหลังจากนั้นก็เมื่อมันร้อนก็เอาจุ่มน้ำเย็นอีกทีนึงครับ แล้วใส่เกลือเยอะๆหน่อยนะครับเกลือจะรักษาความร้อนขอบคุณนะครับ
ค่ะ